ได้เลย สวัสดีครับนักเรียนคาบนี้เป็นคาบแรกนะครับ เป็นวิชาภาษาไทยนะครับ
ดีครับ
พร้อมแล้วไปเรียนกันเลย
สวัสดีนะคะนักเรียน
สวัสดีค่ะคุณครู
ดีค่ะทานทานอาหารเช้าหรือยัง
สวัสดีครับ
กินโอวัลตินเนี่ยนะครับคุณครู
<laughs> กินเออจริง
ผมยังไม่ได้ทานสักหยดเหรอครู
เออยังเดี๋ยวหมดคาบนี้ก็ไปเอามาทานได้นะ สมองเราจะได้ปลอดโปร่งเรียนหนังสือรู้เรื่องนะคะ อ่าทีนี้ บางคนก็ไม่เปิดเอ่อหน้าจอนะไม่เปิดกล้องตัวเอง นิจคุณอย่างเงี้ยตื่นหรือยังอ่าเห็นแล้วหล่อด้วยอ่านิจคุณเห็นหน้าแล้วบางทีครูจะได้จำได้มากไงลูกใครคนนี้ชื่ออะไรหน้าตายังไง เออไม่ต้องอายหรอกลูก อ่าเดี๋ยวนักเรียนฟังนะคะ อันนี้เป็นคำพื้นฐานชุดที่สามสิบเอ็ดแล้วนะคะ ชุดที่สามสิบเอ็ดแล้ว คำที่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นหมวดของพอพานอยู่เลยนักเรียนเห็นไหมคะพอพานทั้งหมดเลย นักเรียนฟังคุณครูนักเรียนแล้วก็นักเรียนก็จะอ่านได้ วันนี้ต้องสอบอ่านบ้างนะคะนักเรียนเนี่ย คำที่หนึ่งนะคะอ่านว่า พิเศษ
พิเศษ
พิเศษ คนที่ยังไม่ได้สอบอ่านฟังให้ดีๆนักเรียนจะได้อ่านได้แล้วก็เดี๋ยวสอบนะคะสักสามคนนะ คำที่สองนะคะพิษ พิษ พออีสอพิษ คำที่สาม พิสถาน พิสถานออกเสียงสะนิดนึงพิสถาน คำที่สี่ค่ะ
พิ
พิสมัยพิสมัย คำที่ห้านะคะ พิสูจน์สออูจอสูตรจอจานออกเสียงเหมือนดอเด็กนี่แหละนักเรียนพิสูจน์นะคะนอหนูกรันเราไม่อ่านนะคะ คำที่หก พึ่งพาอาศัย พึ่งพาอาศัยอันนี้ก็อ่านง่ายเนาะพออึงอพึงไม่เอกพึ่ง แต่ถ้าพึ่งที่เป็นสัตว์ ที่มันมีพิษที่มันต่อยเราได้น่าจะเป็นผอพึ่งสระอึงองูไม่โทนะคะอันนี้พึ่งพาอาศัยเขียนคนละแบบแต่อ่านเหมือนกันนะ คำที่เจ็ดนะคะพืชพันธุ์ทอทงสระอุกลันเราไม่อ่านออกเสียงนะเพราะว่ามันเป็นตัวกลันนะคะพืชพออือชอพืช พืชพันธุ์ธัญญาหาร พืชพันธุ์ ธัญญาหาร ทอไม่หันอากาศยอทัน ยอหญิงนี่ออกเสียงเหมือนนอนหนูนะลูก หอหีบสระอารอเรือก็ออกเสียงเป็นนอนหนูมันก็เลยอ่านว่าหาร คำที่แปดนะคะ พู่กัน พออูภูไม่เอกผู้ พู่กันนี่สำหรับใช้ทาสี นะคะ แปรงทาสีที่เป็นคนๆเล็กด้ามยาวๆเล็กๆคำที่เก้าผู้ระหง ผู้ระหง อันนี้เป็นชื่อดอกไม้ ดอกผู้ระหง เดี๋ยวนักเรียนไปดูในเน็ตนะคะ ว่ามันมีลักษณะยังไงดอกผู้ระหงเนี่ย คำที่สิบนะคะ เพชร พอเอ ชอ รอ เพชร เราจะอ่านพอเอชอนะคะ รอเรือเราก็ไม่ต้องไปอ่านมันนะคะ แต่เวลาเขียนต้องมีนะ พอเอชอเพชร อันนี้ก็เป็นคำที่เขาเพิ่มเติมมาตัวพยัญชนะ พอเอชอรอเพชร เวลาเขียนนะลูก คำที่สิบเอ็ดเพนพอเอยอเพนเพน คำที่สิบสองเพชรทูล พอเอดอเพชรทออูลอทูลเพชรทูล คำที่สิบสามนะคะพอรอเอออันนี้สระเออนะสระเออมีเอ แล้วก็มีอี สระเออเปลี่ยนรูปพอรอเออสอเพริดนะคะลูกเพริดเราไม่อ่านเพลิดนะอ่านเพริดนะคะ คำที่สิบสี่เพลิดพรายบางคนไปอ่านเพลิดไง คำที่สิบสี่เพลิดพราย คำที่สิบห้าลูก เพลิดโทษนะคะเป็นลอลิงเพลิดเพลินอันนี้ควบกล้ำลอลิงเนาะ เพลิดเพลินลูกเพลิดเพลิน เราไม่อ่านเพลิดเพลินนะคะอ่านว่าเพลิดเพลิน คำที่หกนะคะเพาะชำเพาะชำ คำที่สิบเจ็ดนะคะเพาะปลูก เพาะปลูก คำที่สิบแปด เพียบ เพียบพอสระเอียบอพอเอียบอเพียบ คำที่สิบเก้านะคะเพียรพอเอียรอเพียร รอเรือเป็นออกเสียงนอนหนูนะลูกเพียร คำที่ยี่สิบนะคะ แพะรับบาป แพะ รับบาป อ่ามีใครจะอ่านไหมห้าทับหนึ่งที่ยังไม่มีคะแนนเร็วหมวดนี้ง่ายนะ ห้าทับหนึ่งค่ะคนที่ยังไม่มีคะแนนไม่เคยอ่านเลยอ่ะลูก อ่าไม่มีเหรอคะครูผ่านไปห้าทับสองมีใครจะอ่านไหมคะ
ครูคะพรชาได้คะแนนยังคะ
พอนัชชา ห้าทับหนึ่งเลขที่เท่าไหร่คะ
ห้าทับสองค่ะ
ห้าทับสองโอ้โทษที
สอบ วรชา
เออเหมือนชื่อมันจะคล้ายๆกันครูก็ พรณัชชาภูมิแกดำ อืมได้แล้วสิลูก เต็มยี่สิบไปแล้วคนอื่นน่ะที่ยังไม่ได้อ่านน่ะ มีไหมคะ มันง่ายนะครูว่าชุดเนี้ย ห้าทับสามมีใครจะอ่านไหมคะ ห้าทับสามชุดที่สามเอ็ดมีใครอยากจะสอบไหมคะ ใครลูก
ภัทราพรแก้วมาค่ะ
แก้วมาเลขที่
สามสิบสี่ค่ะ
สามสิบสี่โอเคเจอละอ่าอ่านเลยค่ะ
พิเศษ พิษ พิสถาน พิสมัย
โอเค
สูตร
ค่ะ
พึ่งพาอาศัย
อ่า
พืช พืชพันธุ์ธัญญาหาร
โอเค
พู่กัน
ค่ะ
ผู้นะหงส์เพชร
ค่ะ
เพน
อ่า
เพนทูล
ข้อสิบสองใหม่สิลูก
เพชรทูล
เออ
เพลิด
ใช่ค่ะ สิบสี่ลูก
เพลิด เพลิดพาย
ค่ะ สิบห้า
เพลิดเพลิน
สิบหก
เพาะชำ
สิบเจ็ด
เพาะปลูก
สิบแปด
เทียบ
สิบเก้า
เทียน
ยี่สิบ
แพะรับบาป
เต็มได้เต็ม มีใครจะอ่านอีกไหม เพื่อนอ่านให้ฟังแล้วหนึ่งรอบ
เป็นไง
ห้าทับสามมีใครจะสอบอ่านอีกไหม นับหนึ่ง
ผมครับ
ชื่ออะไรคะ
พระสินครับ
พระสินอ่า พระสินโอเค พระสินเริ่มเลยลูก
พิเศษ พิษ
สามลูก
พิไทย พิสมัย พิสูจน์
เดี๋ยวข้อสามใหม่สิลูกข้อเดี๋ยวเดี๋ยวข้อสามใหม่สิพระสิน
พึ่ง อาศัย <coughs> พิพิฐาน
พิสถานนะคะ
พิสถาน
ข้อสี่ค่ะ
พิสมัย พิสูจน์ พึ่งพาอาศัย
อ่า
พืชธัญญาหาร
ค่ะ
ผู้
แปด เสียงขาดอะ
หง
แปดอะไรลูก
กันครับ
ผู้การอะเก้า
ผู้ละหงเพชร
สิบ สิบเอ็ด
เพน
อืมสิบสอง สิบสองลูกลองสะกดดูสิ
เพิด
สิบ
เพิด
สิบสองก่อนทีลูก
เพชรทูล
สิบสอง สิบสามลูก
เพิด
สิบสี่ค่ะ
เพิดพาย
สิบห้า
เพลิดเพลิน
สิบหก
เพาะชำ
สิบเจ็ด
เพาะปลูก
เพาะปลูก เสียงมันขาดขาดเนาะ สิบแปดค่ะ
ครับ
สิบแปด เอาใหม่สิลูก เสียงมันขาดขาดอ่ะ
เพียบ
โอเค สิบเก้า
เพีย
ยี่สิบ
แพะรับบาป
อ่ะ สิบเก้าอีกครั้งหนึ่ง ชัดๆ
เพีย
พอเอียรอ
เพียร
เออ เพราะฉะนั้นหนูได้สิบเก้า เพราะข้อสามหนูพลาดไปนะ สิบเก้า โอเคนะคะ วันนี้เราก็ได้แค่สองคน สามคน พอเนาะ มีใครจะอ่านอีกไหม เราจะไปเริ่มที่เนื้อหานะคะ อ่า ไม่ได้อีกแล้วสักครู่ ปุ๊ปุ๊ มันไม่เลื่อนมาดูให้หน่อย แป๊บหนึ่งนะ มันไม่เลื่อนอีกแล้ว เอ๊ะ เมื่อกี้ก็ยังเลื่อนอยู่ทำไม แป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้ครูก้อยกดยังไปเลย นี่อย่างไปกดตรงนี้อย่างตรงนี้ ไม่ไปอ่ะ ไม่มีครูความก็ไม่อยู่กัน นั่นนะสิ ทำไงดีอ่ะ อยากไม่เออ มามาแล้ว ทำยังไง เออสามเอ็ด จบแล้ว โอเค อ๋อ อ่า ดูนะคะ มีปัญหานิดนึง ก็อยู่ในสาระที่สามเหมือนเดิม การฟังการดูและการพูดนะคะ เรื่องที่สี่วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการพูดรายงานนะคะ ชุดที่สาม เรื่องนะคะ อ่า ครั้งที่สามเราจะเรียนเรื่องการพูด พูดอะไร พูดแสดงความรู้ ความคิดนะคะ ของเราแต่ละบุคคลนะคะ จุดประสงค์มาดูจุดประสงค์ก่อน นักเรียนนะคะ สามารถพูดแสดงความรู้ วันนี้นักเรียนต้องอัดคลิปพูดแสดงความรู้ ความคิดเห็นจากเรื่องที่ฟังและดู จากเรื่องที่ฟังและดู เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการดูและฟังเรื่องที่นักเรียนเลือกนะคะ วันนี้นะ คำถามถามว่า นักเรียนคิดว่าการแสดงความคิดเห็นคืออะไร ใครตอบได้บ้าง เปิดไมค์นะคะ นักเรียนคิดว่าการแสดงความคิดเห็นคืออะไร มีใครจะตอบคะ นับหนึ่ง นับสอง นับสามอ่ะเรายังไม่ทราบนะคะ ไม่เป็นไร ข้อสอง ความคิดเห็นของแต่ละคนเหมือนกันหรือไม่ ความคิดเห็นของแต่ละบุคคลนะคะ ของแต่ละคนเนี่ย นักเรียนคิดว่าเหมือนกันหรือไม่
ไม่ค่ะ
ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนอย่างด่วนเลยครับ
ไม่เหมือน ไม่เหมือนเพราะอะไรถึงไม่เหมือนกัน
ความคิดแตก
เพราะความคิดแตกต่าง
เออ เพราะความคิดแตกต่างกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งมีใครจะตอบไหมคะ นักเรียนคิดว่าการแสดงความคิดเห็นคืออะไรคะ ตอบได้ไหม มันจะสัมพันธ์กับข้อสองนี่แหละ
เออ
ลองสิลูก
เจ้าสูงสูง
การแสดงความคิดเห็นคืออะไรลูก ยังเนาะอ่ายังไม่ทราบเนาะทีนี้เราไปไม่เป็นไรเนาะ อ่าทีนี้เราไปดูการพูดแสดงความรู้ความคิดเห็นคืออะไร ไปดูนะคะเดี๋ยวนักเรียนจะตอบได้ อ่า การพูดแสดงความรู้เขาบอกว่าเป็นการถ่ายทอดความรู้นะคะดูนะคะ
อืม
การพูดแสดงความรู้ก็เป็นการถ่ายทอดความรู้นั่นเองนะคะความรู้ที่มีอยู่ของตัวเราให้ผู้อื่นได้รับรู้ โดยการพูด ถ้านักเรียนไม่พูดคนอื่นก็จะไม่มีความรู้ด้วยนะคะเราก็จะไม่เป็นการถ่ายทอดความรู้ ซึ่งการพูดเนี่ยสะท้อนความรู้จากประสบการณ์ ประสบการณ์ที่ได้พบเห็นด้วยการพูด ให้ผู้อื่นฟังประสบการณ์เราอาจจะได้ยินมาได้พบเจอมานะคะให้ผู้อื่นฟังนะคะด้วยการพูดนั่นเองเพราะฉะนั้นการพูดแสดงความรู้ก็คือการถ่ายทอดความรู้ที่มีอยู่ให้ผู้อื่นได้รับรู้โดยการพูดนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไป การพูดแสดงความคิดเห็นคืออะไร เป็นการพูดขยายความ จากเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นการพูดขยายความจากเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยอธิบาย หรือแสดงความคิดเห็นประกอบเรื่องนั้นอย่างมีเหตุผลนะคะ เมื่อกี้เอาใหม่นะคะการพูดแสดงความรู้เป็นการถ่ายทอดความรู้ที่มีอยู่ให้ผู้อื่นรับรู้โดยการพูด ส่วนการพูดแสดงความคิดเห็น เป็นการพูดขยายความ จากเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยการอธิบายนะคะ หรือแสดงความคิดเห็นประกอบ โดยต้องมีเหตุผลด้วยนะคะนักเรียนการแสดงความคิดเห็น หลักการพูด แสดงความรู้และความคิดเห็น อันที่หนึ่งนะคะ ศึกษาเรื่องที่สนใจจะพูดให้เข้าใจชัดเจน เพราะฉะนั้นวันนักเรียนจะต้องไปเลือกเรื่องก่อนนะคะเลือกเรื่องที่นักเรียนสนใจจากอินเทอร์เน็ตจาก YouTube นะคะ ให้เข้าใจก่อนนะคะศึกษาเรื่องที่สนใจให้เข้าใจชัดเจนนะคะ สอง ข้อสองนะคะกล่าวถึงข้อมูล หรือข้อเท็จจริงก่อน นักเรียนก็ต้องกล่าวถึงข้อมูลที่เป็นเรื่องจริงก่อนเลยนะคะนักเรียนของเรื่องที่นักเรียนนำมานะ แล้วจึงกล่าวความรู้สึกหรือความคิดเห็น ซึ่ง ความรู้สึกหรือความคิดเห็นนักเรียนจะต้องพูดโดยการมีคำว่า อะไรลูกจำได้ไหม ควรควรจะแทรกเข้าไปนะคะ ควรควรจะน่าน่าจะนะคะอันนี้ โดยใช้เหตุผลหรือหลักฐานประกอบด้วยนะคะ ที่เป็นข้อเท็จจริงด้วย ข้อที่สาม ควรพูดในเชิงสร้างสรรค์ด้วยนะคะ นักเรียนเราไม่ไปอคติไม่ไปพูดไม่ดีนะคะ ควรพูดในเชิงสร้างสรรค์และมีข้อเสนอแนะ ข้อเสนอแนะก็คือ ข้อคิดที่เราเขียนที่เราพูด เพื่อให้เขาสามารถนำไปใช้ในชีวิตในสิ่งที่ดีๆด้วยนะคะ ข้อเสนอแนะ สี่ มีมารยาทในการพูดด้วยนะคะ มารยาทในการพูดนะคะ พูดด้วยน้ำเสียงที่สุภาพ นะคะ นักเรียนการมีมารยาทในการพูด พูดด้วยภาษาที่สุภาพด้วย ใช้ภาษาที่ดี ไม่ใช้ภาษาที่แบบถ้อยคำรุนแรง นะคะ ไปพูดเสียงกระโชกโคกคาก นะคะ ไม่ดีนะคะ มีมารยาทน้ำเสียงก็ต้องนุ่มนวล ภาษาก็สุภาพ นะ ห้า เขาบอกว่าควรเขียนแบบ ร่างก่อนพูด ควรเขียนแบบร่างก่อนพูด ก่อนที่นักเรียนจะพูดครูคิดว่านักเรียนควรจะเขียนร่างคำพูดก่อนลงในเศษกระดาษก่อนนะคะ ว่านักเรียนจะพูดอะไร นักเรียนเรียงลำดับไว้เลยว่า เอ๊ะ เราจะพูดเรื่องอะไรดี บรรทัดที่หนึ่งก็ต้องเป็นแนะนำตัวเองก่อนใช่ไหม ย่อหน้าแรกก็ต้องแนะนำตัวเอง แล้วก็บอกชื่อเรื่อง ใช่ไหมลูก เนี่ยเขาบอกว่าให้ควร ร่างคำพูดก่อนนะคะ ลำดับความสำคัญ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะได้ไม่พูดวกวนใช่ไหมคะนักเรียน แล้วตรวจสอบก่อน เออ เราเขียนร่างคำพูดเสร็จแล้วเราเรียงลำดับถูกต้องไหม เรามาตรวจสอบปรับปรุงนะคะ ทั้งสำนวนภาษาด้วยให้มันถูกต้องนะ วันนี้งานของนักเรียนนะคะ อ่า ทีนี้มาดูสรุปความรู้ อันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ นักเรียนก็เลยมาสรุปความรู้ตอนท้าย สาระที่สามเรามีอยู่สามเรื่องนะคะ การพูดแสดงความรู้และความคิดเห็น เป็นการพูด แสดงความรู้และความคิดเห็น ต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เห็นไหมคะ เป็นการพูดแสดงความรู้และความคิดเห็นต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ ผู้พูดจะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนที่จะพูดว่า เอ๊ะ ข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้จริงไหมนะคะ ถูกต้องหรือไม่ นะคะ จากของเรื่องนั้นๆนะคะ ที่เราเลือกมานะคะ จากนั้นพูดให้กระจ่าง ชัดเจน โดยใช้เหตุผลประกอบ หรือมีหลักฐานอ้างอิง นักเรียนถ้ามีหลักฐานอ้างอิงด้วย แสดงว่าข้อข้อมูลข้อเท็จจริงนั้นน่ะ ก็จะน่าเชื่อถือด้วยนะคะ นักเรียน อ่าทีนี้งานสำหรับนักเรียนดูนะคะ อันที่หนึ่งเขียนคำพื้นฐานชุดที่สามสิบเมื่อกี้เราอ่านชุดที่สามสิบใช่ไหม หรือสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
โอ้สามสิบเอ็ดนะคะ ขอโทษนะคะ อันนี้ต้องเป็นชุดที่สามสิบเอ็ดครูพิมพ์ผิดนะ ส่งเปิดเทอมด้วยลายมือบรรจงนะลูก อันที่สองสรุปความรู้ สรุปความรู้หน้านี้เดี๋ยวครูส่งให้ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวครูส่งให้นะ สรุปความรู้เรื่องการพูดแสดงความรู้ความคิดลงในสมุดงานนะคะ อันนี้ก็ส่งเปิดเทอมเหมือนกันสรุปความรู้นะเพื่อที่จะไม่ให้นักเรียนส่งคลิปเยอะนะคะ อันที่สามนี่แหละที่นักเรียนต้องส่งใต้คลิป ให้นักเรียนอัดคลิปพูด ให้นักเรียนอัดคลิปพูดปิดไมค์ด้วยค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ค่ะ และแสดงความคิดเห็น วันนี้ให้นักเรียนเข้าไปที่ YouTube ให้นักเรียนเลือกนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ นักเรียนจะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวครูจะบอกบรรทัดล่างนี้นะคะ ให้นักเรียนอัดคลิปพูดสิ่งที่ได้เรียนรู้และแสดงความคิดเห็น จากการฟังและดู ถ้าใครไม่มีอ่าบรรทัดสุดท้าย ถ้าใครไม่มีแสดงความคิดเห็นนี้ครูก็จะหักคะแนนนะคะ บรรทัดสุดท้ายมันจะมีนักเรียนจะต้องเขียนว่ามีคำว่า พวกเราควรจะน่าจะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีคำพวกนี้แทรกอยู่นะ แสดงความคิดเห็นนะ จากการฟังและดูเกี่ยวกับอะไรนี่ดูตรงนี้เลย เกี่ยวกับเคล็ดลับน่ารู้ นักเรียนเข้าไปที่ YouTube แล้วนักเรียนก็พิมพ์เคล็ดลับน่ารู้ มันก็จะขึ้นมาให้นักเรียนเลือกมากมายนะคะ เกี่ยวกับอะไรบ้างเคล็ดลับน่ารู้ บางคนอาจจะไม่เคย search เข้าไปเลย ก็จะมีเกี่ยวกับเคล็ดลับเกี่ยวกับการรับประทานผักให้ปลอดภัยอย่างเงี้ย การออกกำลังกาย การบริหารสายตา หรือเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคเชื้อโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เคล็ดลับน่ารู้มีหลายเรื่องให้นักเรียนเลือกเลยนะคะ หรือสาระน่ารู้ต่างๆก็ได้นะคะ จะเป็นเคล็ดลับหรือสาระน่ารู้ก็ได้นะคะ ให้นักเรียนอัดคลิปพูด สองถึงสาม นาทีนะคะ หรือมากกว่าก็ได้นะคะ แต่ไม่ควรเกิน ห้า นาทีนะคะ นักเรียนไม่ควรเกินมันจะยาวเกินไป เอาแค่ สองหรือสาม นาทีนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ข้อสามให้นักเรียนส่งงานใต้คลิปนะคะ อ่ะมีใครไม่เข้าใจตรงไหนถามค่ะ มีใครไม่เข้าใจงานตรงไหนถามไหมลูก มีไหม เดี๋ยวครูส่งให้นะ เหมือนเดิม เคล็ดลับน่ารู้นักเรียนลองเข้าไปดู เอ่อ เข้าไปที่ YouTube แล้วนักเรียนก็พิมพ์ แล้วก็เลือก เช่นการรับประทานผักที่ปลอดภัยเขาจะบอกเคล็ดลับ เช่น นำผักไปแช่ น้ำเกลือนะคะ ประมาณสามนาทีแล้วล้างออก อย่างเงี้ย หรือใช้ผัก ผักที่ซื้อมาใหม่ นำไปแช่ ด่างทับทิมนะคะ นำด่างทับทิมไปละลายน้ำประมาณ สามถึงสี่ เกล็ด แล้วก็นำผักไปแช่ประมาณสิบนาทีแล้วไปล้างออกอย่างเงี้ย เพื่อป้องกันสารเคมี เขาก็จะบอกนักเรียนทุกเรื่องนะคะ เกี่ยวกับเคล็ดลับน่ารู้หรือสาระน่ารู้ต่างๆนะ มีใครสงสัยอะไรไหมลูก
ครูคะให้ถ่ายสาระน่ารู้อันไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
จะถาม ค่ะ เข้าไปที่ YouTube แล้วนักเรียนพิมพ์คำว่าเคล็ดลับน่ารู้ มันจะมีเรื่องให้นักเรียนเลือกมากมายเป็นร้อยๆเรื่องเลย หนูเลือกมาแค่เรื่องเดียวลูก
แล้ว Google ไม่ได้เหรอครับคุณครู
แล้วก็ ได้ ได้หมดเลย แล้วก็ร่างนักเรียนร่างคำพูดใส่เศษกระดาษก่อน เข้าใจไหม เออ เสร็จแล้วนักเรียนค่อยมาอัดคลิปให้ผู้ปกครองอ่ะ อัดให้ก็ได้ลูก สามนาทีหรือสองนาทีพอ นะคะ ไม่ต้องเกินมากกว่า ไม่ต้องมากกว่าห้านาทีไม่เอานะลูกมันยาวไป เอาแค่สองหรือสามนาทีพอ นะ โอเค มีใครจะถามอะไรไหม ไม่มีนะ ไม่มีครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
โอเค
ค่ะ
มาค่ะ
มีอยู่ไหม
มาค่ะคุณครู
ค่ะ จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ ทำแล้วไว้รุ่น
ขาว
โดริมีฟา
เรารู้แล้วทำไมเมื่อวาน เอง
เดี๋ยว
เล่นเกม Roblox แล้วมันหลุดก็คือเล็ก ก็คือมัน